แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้มีข่าวดีมาอัปเดตให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกคนฟังในวันหยุดนี้นะคะ รัฐบาลเดินหน้าโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย สาม เดือน โดยกระทรวงพาณิชย์ช่วยเหลือค่าครองชีพ ลดรายจ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจ กระตุ้นการใช้จ่าย เพิ่มช่องทางการซื้อขาย ก่อน Kick Off โครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ต้องส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมเพื่อแก้ไขปัญหา เสริมขีดความสามารถให้กับประชาชนผ่านการสร้างรายได้ ลดรายจ่ายสร้างโอกาสลดความเหลื่อมล้ำและเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจของกระทรวงพาณิชย์นะคะ เชื่อว่าในระหว่างที่รัฐบาลกำลังดำเนินโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในช่วงไตรมาสสี่ โครงการนี้จะลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เพิ่มช่องทางการซื้อขาย ซึ่งเป็นการบรรเทาค่าใช้จ่ายที่ประชาชนจับต้องได้ในช่วงเวลานี้นะคะ โดยจัดทำสามโครงการร่วมมือภาครัฐและเอกชน โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยว่าได้จัดทำโครงการด้วยแนวความคิดตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือแบ่งเบา ผู้ประกอบการรายเล็ก เติมเงินในกระเป๋าให้กับประชาชนและลดภาระค่าครองชีพครั้งใหญ่ โดยกระทรวงพาณิชย์ได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนโดยจะขับเคลื่อนโครงการนะคะกำหนดระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่ ยี่สิบ สิงหาคมถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน โดยแบ่งเป็น สาม โครงการนะคะ มาเริ่มกันที่ หนึ่ง ลดต้นทุนผู้ประกอบการรายเล็ก จะร่วมกับภาครัฐทุกกระทรวง ทำการลดค่าเช่าร้านค้า ค่าเช่าแผงตลาดกว่า สามหมื่น แผง โดยมีตลาดที่อยู่ในสังกัดกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม และในสังกัดกรุงเทพมหานครที่สำคัญรวมทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยนะคะ โดยเจรจากับกระทรวงมหาดไทยใช้ศาลากลางจังหวัด มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นศูนย์ประสานงาน มีพาณิชย์จังหวัดขับเคลื่อนและใช้สถานที่ท่องเที่ยวตลาดใหญ่ต่างๆทั่วประเทศ กระทรวงกลาโหมมีพื้นที่กว่า สามพัน กว่าแห่งที่สามารถเข้าไปใช้ได้รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ขายสินค้าเป็นกรณีพิเศษ กระทรวงสาธารณสุขจะใช้อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ลงพื้นที่ประสานงานท้องถิ่น และสำหรับพื้นที่ห่างไกลที่ไม่มีรถธงฟ้า จะส่งเสริมให้ประชาชนขายรถพุ่มพวง โดยจะส่งสินค้าอาทิหมูไก่น้ำตาลน้ำมัน สินค้าอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ สอง จัดตลาดนัดพาณิชย์ทั่วประเทศกำหนดไว้ สี่ รูปแบบ หนึ่ง ตลาดพาณิชย์โดยให้ผู้ประกอบการรายเล็ก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เจ็ดสิบหก จังหวัด จะร่วมมือกับภาครัฐและเอกชนนะคะ จัดหาพื้นที่จำหน่ายสินค้าให้กับผู้ประกอบการรายเล็ก จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวันในราคาถูกนะคะ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ระยะเวลา สาม เดือน สอง ตลาดนัดพาณิชย์บวกกับจำหน่ายสินค้าธงฟ้า เพื่อช่วยผู้ประกอบการรายเล็กให้ขายสินค้า และให้ผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าราคาถูก กำหนดจัดในสถานที่ต่างๆ เช่น ศาลากลางจังหวัด สถานที่ท่องเที่ยว นิคมอุตสาหกรรม ปั๊มน้ำมัน มหาวิทยาลัย ลานหน้าห้างค้าส่งปลีก ลานหน้าห้างท้องถิ่นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ สาม ตลาดพาณิชย์ บวกธงฟ้าและหอการค้าแฟร์ จะเป็นงานใหญ่ลดทั้งจังหวัด สี่ ตลาดพาณิชย์เคลื่อนที่โบกรถโมบายธงฟ้า จะส่งเข้าถึงพื้นที่ชุมชนห่างไกลทั่วประเทศ มาถึง สาม นะคะ ร่วมมือผู้ผลิตและผู้ค้าส่งรายใหญ่ จัดมหกรรมลดราคาสินค้าครั้งใหญ่ ภายใต้แคมเปญลดกระหน่ำทั้งประเทศ และในช่วงเทศกาล โดยมีผู้ประกอบการเอกชนพร้อมที่จะเข้าร่วมโครงการส่วนนี้กับรัฐบาลนะคะ ประเมินลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนได้ เจ็ดพัน ล้านบาท หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจะเปิดพร้อมกันทั่วประเทศทุกจังหวัด เป็นการร่วมมือกันของภาครัฐกระทรวงต่างๆ ภาคเอกชน และสมาคมต่างๆ สภาอุตสาหกรรม สภาหอการค้าไทย กลุ่มบริษัทผู้ผลิตสินค้า ยูนิลิเวอร์ไทย เบเวอเรจ เครือข่ายเจริญโภคภัณฑ์ โดยให้ โดยให้ไม่กระทบกับร้านค้ารายย่อย และจะดึงร้านค้ารายย่อย ให้มีส่วนร่วมในโครงการประเมินขั้นต้นว่าสามารถลดค่าใช้จ่ายให้พี่น้องประชาชนได้ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาท จะเป็นพื้นฐานก่อนโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ออก ให้ประชาชนสามารถเพิ่มการลงทุนค้าขายได้ทั่วประเทศ ถือเป็นมติให้ดำเนินการและกระทรวงพาณิชย์ จะเป็นหน่วยงานหลักในการประสานงานทั้งหมด นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ ได้อัปเดตรายละเอียด